สวัสดีทีมแม่ทุกคนนะคะ เรามาอัปเดตข่าวเรื่องราวกันต่อว่ามีอะไรใดๆเคลื่อนไหวบ้าง เรื่องนี้แฟนๆต่างก็กรี๊ดดังหนักมาก เรื่องใหญ่ปังที่สุดนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าน้องลิซ่าของเราเตรียมสร้างประวัติศาสตร์ในฐานะศิลปินเคป๊อปคนแรก และศิลปินเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ที่จะขึ้นแสดงในงาน Victoria's Secret Fashion Show สองพันยี่สิบสี่ การันตีนะคะ รับรองบัญชี Account Victoria's Secret ที่มีผู้ติดตามมากกว่า เจ็ดสิบหก ล้าน follower นะคะ ได้มีการลงปักหมุดลิซ่าไปที่เรียบร้อยแล้วแล้วค่ะ สื่อต่างก็ตีข่าวกันหนักมาก ก่อนหน้านี้ที่มีการประกาศไปนะคะ ก็จะมีนักร้องนักแสดงนะคะ แล้วก็นักแต่งเพลงแชร์ แล้วก็ไทล่านั่นเองละค่ะ ก็มีการปักหมุดน้องลิซ่าเพิ่มเติม แฟนๆต่างก็ โอ เอ็ม จี สื่อต่างก็ตีข่าวกันสนั่นหวั่นไหวนะคะ แฟนๆต่างก็บอกว่าปีนี้ลิซ่าคือปังที่สุดเลยนะ ปังตั้งแต่มีการเปิดค่ายเป็นของตนเอง LLOUD Company นะคะ ซึ่งก็มีงานไม่หยุดไม่พักมีแต่สิ่งใหม่ๆนะคะ นับตั้งแต่ลิซ่าได้ขึ้นแสดงเดี่ยวนะคะ ในฐานะศิลปินเดี่ยวกับเลอกาล่าในเดือนมกราคมที่ผ่านมา แล้วก็ เอ็ม ที วี วี เอ็ม เอ สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ในวันที่ สิบสอง กันยายนที่ผ่านมา แล้วก็งานที่จะมีขึ้นนะคะ ก็คือ Global Citizen Festival นะคะ ที่จะจัดขึ้นในเร็วๆนี้ ยี่สิบแปด กันยายนที่นิวยอร์กสหรัฐอเมริกา แล้วก็งาน Victoria's Secret Fashion Show นะคะ งานใหม่ที่จะมีขึ้นในวันที่ สิบห้า ตุลาคมนั่นเองล่ะค่ะ สื่อบิลบอร์ดต่างก็ออกมารายงานความปังเขียนข่าวบทความยาวเหยียดนะคะ ชื่นชมอวยชม บอกว่าเป็นงานแฟชั่นโชว์ของ Victoria's Secret ในค่ำคืน ที่จะเป็นสัญลักษณ์เอกลักษณ์ของวงการแฟชั่น พร้อมกับจะมีการแสดงที่ยอดเยี่ยม แน่นอนก็ถือว่าเป็นการกลับมาครั้งยิ่งใหญ่ หลังจากที่ Victoria's Secret Fashion Show ได้หยุดไปถึง หก ปีด้วยกันนะคะ พร้อมกับจะกลับมาการแสดงของลิซ่าที่ยิ่งใหญ่มากๆ เราก็มาตั้งตารอกันต่อไป แฟนๆต่างก็บอกว่าบริษัทลิซ่าปังมากเลยนะ สองพันยี่สิบสี่ เหมางานทุกเดือน ตั้งแต่ต้นปียันปลายปีกันเลยทีเดียว ลูกสาวเก่งมากๆแล้วนะคะ แฟนคลับบอกว่าเป็นจริงแล้วนะลิซ่า ตั้งตารอ สิบห้า ตุลาคม เรามาปิดท้ายนะคะกับ Vogue Korea โคใจหลังจากที่ลิซ่ามาลงรูปพร้อมกับสตอรี่รัวๆนะคะ กับความสวยแฟชั่นที่ดีที่สุดจริงใจกับหลุยส์วิกตองนะคะ แฟนๆต่างก็ชื่นชมอวยชมติดแฮชแท็กนะคะ บอกว่าลิซ่าสมกับเป็นแฟชั่นไอคอนที่สุด เหมาะสมกับแบรนด์หลุยส์วิกตองนะคะ ที่ตนเองเป็น House Ambassador ของแบรนด์นั่นเองล่ะค่ะ ซึ่งก็บอกว่าแฟชั่นตัวแม่ตัวมัมต้องยกให้ลิซ่าไม่แขวนที่ดีคือลิซ่านั่นเองล่ะค่ะ ถ้าทีมแม่ๆมีข้อมูลเรื่องราวใดๆอยากอัปเดตเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถแชร์เรื่องราวแสดงความคิดเห็นกันได้เลย